เวลาเจอหน้ากัน อย่าเพิ่งตั้งคำถาม เพราะจะมีคำตอบและคำถามต่อกันไม่รู้สิ้น จนลืมถนอมความรู้สึกอีกฝ่าย เพียงแค่ต้องการคำตอบที่จอมปลอม เพราะตอบเพื่อให้สิ้นคำถามไปอย่างนั้น ไม่ได้ตอบเพื่อความกระจ่าง ควรทำอารมณ์ให้ดี และวางอารมณ์ร้ายเวลาพบหน้า ใช้วาจาที่ไม่เคยพูดต่อกันในทางที่ดี ดูซิว่าเขาจะแปลกใจ หรือมีแรงกระเพื่อมอะไรไหม เวลาที่คนข้างกายมึนงง เพราะการกระทำเราเปลี่ยนไปในทางที่ดี เหมือนกินยาผิดกระปุก มันคือรางวัล แม้จะเป็นภาวะมึนงง แต่ก็น่ายินดีที่เขาปีติต่อเรา